สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสเต็กเนื้อหรือว่า เนื้อย่างเกลือนี่แหละครับ เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งแต่เราทำสไตล์อีสานนะครับ สไตล์แบบลาวๆนะครับ เนื้อย่างเกลือใส่กินกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ไปดูวิธีทำนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะมาทำแบบสไตล์ฝรั่งนะครับทำเนื้อนะครับ เนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างแบบสไตล์ฝรั่งนะครับ อาหารไทยทำมาเยอะแล้วนะครับ เบื่อเบื่อก็ทำอาหารฝรั่งบ้างครับ เนื้อติดมันนะครับ เราจะมาทำเนื้อย่างเกลือนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ เนื้อติดมันนะครับ เนื้อติดมันนะครับ ครึ่งกิโลกรัมนะครับจะมาทำย่างเกลือ จัดไปครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับหั่นเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำสเต็กย่างนะครับหรือเนื้อย่างเกลือนะครับ เอาง่ายๆนะครับ สไตล์อีสานนะครับ สไตล์อินดี้นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวจัดให้ดู ย่างนะครับกำลังย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวให้มันสุกข้างหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมจะย่างออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณแบบมีเดียมมีเดียมนะครับ จะได้รสหวานนะครับ หวานแล้วก็เค็มนิดๆนะครับ เพราะว่าเราย่างเกลือเฉยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะลงคลิปเต็มให้ดูนะครับสำเร็จนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยนะครับ เนื้อย่างเกลือนะครับ <coughs> ขอบคุณเนื้อไทยฝรั่งเศสนะครับ ที่หลังเตี้ยรังสิตนะครับ ขอบคุณมากๆครับ